สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษ เนื่องจากมีกลุ่มดาวพิเศษได้โคจรมารวมตัวกันอยู่ที่ราศีเมษ กลุ่มดาวพิเศษที่ว่านี้ประกอบไปด้วย ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธค่ะ ดาวทั้ง3ดวงนี้ถือเป็นกลุ่มดาวพิเศษนะคะ เมื่อโคจรไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนใด ก็จะส่งผลดีต่อภพเรือนนั้นมายังเจ้าชะตา มายังเจ้าลัคนาค่ะ กลุ่มดาวพิเศษนี้มีความสัมพันธ์กันที่ดีอย่างมากนะคะ ดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวคู่มิตร เป็นคู่ดาวแห่งนักปราชญ์เป็นคู่ดาวแห่งการแก้ไขปัญหา ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ส่งผลในเรื่องของเสน่ห์และการเงินการทองค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่สมพล จะส่งผลในแง่มุมของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศค่ะ กลุ่มดาวพิเศษ3ดวงนี้เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษย่อมส่งอิทธิพลดีๆต่อแต่ละลัคนาราศีเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะว่าคุณจะได้รับผลได้รับอิทธิพลจากกลุ่มดาวพิเศษกลุ่มนี้อย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะดาวพระพฤหัสบดี ดาวศุภเคราะห์ใหญ่ ได้ทำการโคจรโยกย้ายออกจากเรือนมรณะของดวงชะตา เข้าสู่ราศีพฤษภเข้าสู่เรือนสุภะของดวงชะตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 ค่ะและดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะก็ถือว่าจะส่งคุณประโยชน์หลากหลายประการต่อชาวลัคนาราศีกันย์ ถือว่าชาวกันย์ในช่วงที่ผ่านมา อะไรที่มันไม่เป็นไปดังใจ ระยะ1ปีหลังจากนี้เป็นต้นไป ก็จะเริ่มได้มาในสิ่งที่คุณปรารถนา ในสิ่งที่คุณคิดฝันค่ะชาวลัคนาราศีกันจะเจอกับลู่ทาง จะมีแสงสว่าง จะนำพาชีวิตของตัวคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้าได้อย่างแน่นอน เมื่อดาวพระพฤหัสได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะซึ่งเป็นเรือนแห่งความสำเร็จ เรือนแห่งเป้าหมาย เรือนที่เกี่ยวข้องกับความก้าวหน้านั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ภพเรือนที่ดี ก็ยังคงมีดาวอีกหลายดวงด้วยกัน ที่ยังโคจรอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา เพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันหลายๆคนหลายๆท่าน มันอาจจะยังไม่ได้ดีแบบทันทีทันใดนะคะ กลุ่มดาวยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนมรณะ ซึ่งกลุ่มดาวกลุ่มนี้ถือเป็นกลุ่มดาวพิเศษค่ะ ประกอบไปด้วยดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกันย์ ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา นับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนมาจนถึงช่วงกลางเดือนพฤษภาคมปี 2567 และดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศนี้ก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งคือเป็นมหาอุดค่ะชาวลัคนาราศีกันต้องระมัดระวังการถูกดูหมิ่นดูแคลนมีคนเอาคุณไปนินทาว่าร้ายหรือพูดถึงคุณในทิศทางเสียเสียหายหายและชาวลัคนาราศีกันหลายๆคนหลายๆท่านก็มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายที่อยู่อาศัยมีเกณฑ์การเดินทางไกลหรือชาวลัคนาราศีกันอาจจะได้ข้องเกี่ยวกับต่างประเทศในระยะนี้ค่ะมันจะมีทั้งมุมที่ดีและมีทั้งมุมที่ต้องระมัดระวังเข้ามาในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ดาววินาศโคจรมาเป็นมรณะแบบนี้นะคะสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องเกี่ยวกับสายตาระบบเลือดสุขภาพตาอาจจะมีเกณฑ์ใช้ตาเยอะค่ะการทำงานของชาวลัคนาราศีกันหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะต้องจ้องหน้าคอมพิวเตอร์จ้องหน้าจอโทรศัพท์ iPad โน้ตบุ๊กเป็นเวลานานทำให้มีการตาเมื่อยตาล้าได้ค่ะและไม่พอเท่านั้นคุณจะต้องระมัดระวังภัยที่มาจากความร้อนอย่างเช่นการใช้เตาแก๊สเครื่องใช้ไฟฟ้าสายไฟชำรุดผุพังต่างๆต้องดูแลเรื่องนี้ให้ดีค่ะ ดาวพระอาทิตย์ได้สถิตอยู่ที่เรือนมรณะของดวงชะตาเป็นมหาอุดในครั้งนี้ชาวลัคนาราศีกันจะมีความโชคดีจากของเก่าค่ะอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งเก่าๆอย่างเช่นมรดกเก่าหรืองานเก่าๆโปรเจกต์เก่ารวมไปถึงวัตถุมงคลเก่าๆอาจจะนำพาความโชคดีและนำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณก็เป็นไปได้ดาวพระอาทิตย์ไม่ได้สถิตอยู่ที่เรือนมรณะเพียงดวงเดียวตามลำพังนะคะยังมีดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีกันสถิตร่วมด้วยซึ่งความสัมพันธ์ของดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ตามหลักโหราศาสตร์จะถือว่าเป็นดาวคู่สมพลค่ะดาวคู่สมพลนั่นก็หมายถึงดาวที่ให้กำลัง27ดาวพระอาทิตย์ให้กำลัง6ค่ะดาวพระศุกร์ให้กำลัง21เมื่อมารวมกันก็จะเป็นคู่ดาวที่ให้กำลัง27ตามหลักโหราศาสตร์เรียกว่าดาวคู่สมพลและดาวคู่สมพลคู่นี้จะให้ผลในแง่ของเครดิตความน่าเชื่อถือเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะช่วงนี้คุณไม่ควรที่จะทำอะไรผิดกฎผิดกรอบอย่าทำอะไรนอกลู่นอกทางหรือผิดกฎหมายรวมไปถึงไม่ควรข้องเกี่ยวกับสิ่งสีเทานะคะไม่เช่นนั้นจะโดนจับผิดถูกเล่นงานได้ง่ายๆหากชาวลัคนาราศีกันดูแลและควบคุมความประพฤติของตัวเองให้อยู่กับร่องกับรอยให้อยู่ในที่ที่ถูกที่ที่ควรก็เชื่อว่าภัยร้ายอันตรายต่างๆจะไม่เข้ามากล้ำกลายตัวคุณค่ะ ข่าวดีของชาวลัคนาราศีกันนั่นก็คือในวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 2567 ดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณได้โคจรมาสถิตร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ที่เรือนมรณะของดวงชะตา ชาวลัคนาราศีกันคะมันมีทั้งมุมที่ดีและมีทั้งมุมที่ต้องระมัดระวังค่ะในแง่มุมที่ดีคือเมื่อดาวพระพุธได้โคจรเข้ามาสมทบกันกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์จะก่อเกิดเป็นกลุ่มดาวพิเศษค่ะกลุ่มดาวพิเศษประกอบไปด้วยดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธซึ่งดาวกลุ่มนี้จะส่งผลส่งกำลังส่งอิทธิพลต่อกันในแง่มุมเชิงบวกมากขึ้นเพราะความสัมพันธ์ของดาวสามดวงนี้เป็นไปในเชิงบวกค่ะเนื่องจากดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธเป็นดาวคู่มิตรกันเป็นดาวคู่นักปราชญ์เป็นคู่ดาววิชาการเป็นคู่ดาวประชาสัมพันธ์ส่วนดาวพระพุธและดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวคู่สมพลอย่างที่สมัยได้บอกไป ดังนั้นความสัมพันธ์ของกลุ่มดาวพิเศษกลุ่มนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์สามารถเอาตัวรอดจากอุปสรรคจากปัญหาจากเรื่องราวร้อนอกร้อนใจได้และถ้าหากคุณต้องเจอกับคดีความหรือเรื่องราวหนักๆใดสมัยก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกันย์จะมีสติมีไหวพริบมีปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอนส่วนสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนะคะดาวประจำตัวโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาให้ระมัดระวังสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บระมัดระวังภัยที่มาจากความร้อนระมัดระวังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเลือดตกยางออกการใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่มีความเสี่ยงคุณจะต้องดูให้ดีค่ะและในช่วงนี้คนใกล้ตัวคนรักคู่รักหรือคนในครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยไม่สบายหากชาวลัคนาราศีกันอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้สูงวัยจะต้องพยายามดูแลสุขภาพของท่านเหล่านั้นให้ดีนะคะหรือไม่เช่นนั้นก็จะมีเรื่องราวของการจากลาค่ะคุณอาจจะสูญเสียของอันเป็นที่รักหรือห่างไกลจากคนรักในระยะนี้เช่นกันกลุ่มดาวพิเศษกลุ่มนี้เมื่อโคจรมารวมกันอยู่ในภพใดเรือนใดก็จะส่งผลดีต่อภพนั้นเรือนนั้นเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนมรณะซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนที่เสียสมัยมองว่ากลุ่มดาวกลุ่มนี้จะช่วยแก้ปัญหาใหญ่ๆให้กลายเป็นเรื่องเล็กจะแก้ไขปัญหาที่มันจุกจิกหรืออึดอัดใจมานานให้มีเกณฑ์คลี่คลายลงได้ค่ะแต่ถ้าหากคุณรู้จักใช้สติใช้ความรอบคอบและใช้การพิจารณาไตร่ตรองให้ละเอียดถี่ถ้วนก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกันย์จะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวกันท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธมาเป็นแรงกระตุ้นเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณประสบพบเจอกับเรื่องราวแห่งความสำเร็จและราบรื่นค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ